ทำไม Avengers ภาคใหม่ถึงน่าเป็นห่วง ตอนนี้ดูเหมือนจะได้ผู้กำกับสำหรับหนัง Avengers The Kang Dynasty แล้ว นั่นก็คือผู้กำกับจากชางชิ หรือ Destin Daniel Cretton ชางชิเป็นหนังกังฟูกำไรสิบวง อย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้ชางชิยังไม่ประกาศภาคสอง แต่ก็น่าจะประกาศในอีกไม่ช้านี้แหละ คือโปรเจกต์อื่นที่ดัสตินดูก็มีซีรีส์ Wonder Man และ Ten Ring ผมละเสียวจริงๆว่ามันจะออกมาแย่ คือส่วนตัวผมก็ชอบชางชิอยู่นะ
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
แต่ผมไม่ได้ชอบขนาดนั้นน่ะ เพราะข้อเสียมันค่อนข้างเยอะ คือหนังเกลี่ยบทไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวร้ายเด่นกว่าพระเอกอ่ะ ส่วนตัวละครอื่นก็ไม่ค่อยมีบทน่าจดจำเลย อย่างน้องสาวชางชิ ก็บทอย่างจาง เดดดิลเลอร์ก็มาทำไมวะ มาชิเน่เหรอ เลเซอร์ฟิตก็บทน้อยไม่อินเลย คือเรื่องนี้มันมีดีแค่เคที่กับเทเวอร์ที่เป็นสีสันให้เรื่องนี้ และที่ผมขัดใจที่สุดก็คือ ฉากยกมาทั้งกองทัพ แต่กูเห็นรถมันแค่ห้าหกคันเลยนะ คือบทบางอย่างในเรื่องนี้มันดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ คือถ้าแบ่งบทไม่ดีก็เสียดายนะ เพราะผมกลัวว่าจะเป็นเหมือนพวก X-Men ที่อยู่ดีๆก็ตัดบทตัวละครเลย หรือบทหายไปดื้อๆเลย และก็ไม่มีการเอ่ยถึงอีกเลย ดูอย่าง Endgame เขาเก็บทุกเม็ดเลย อย่างว่าพี่น้องรุสโซ่เขาเป็นติ่งมาเวล แบบไฟกี้
The one thing that Joe and I could always rely on is like the fact that we love these characters so much.
คือส่วนตัวผมไม่รู้จักแดเนียลเท่าไหร่ ว่าเขาติ่งมาเวลเบอร์ไหน ไอความรักในการกำกับหนังดีมันก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่การทำหนังเพื่อแฟนๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่รู้จะตอบโจทย์กับแฟนๆหรือเปล่า
Own gut and our own passion for what we wanted to see.
เพราะในไทยชางชิ ถ้าไม่ชอบมาก ก็คือเกลียดไปเลย
อยาอยา
ยา
อยา
ยายา
อยาอยา
คือหนังกังฟูสมัยนี้มันก็มีเกลื่อนอะยิปมันอย่างเงี้ย หรือคาราเต้คิด หรือแม้กระทั่งซีรีส์ดังอย่างคอบบ้าไค อย่างชางชิก็มีดีแค่แปะโลโก้มาเวล แต่ถามว่าสนุกไหม ก็สนุกนะ แต่มันยังไม่ได้สนุกขนาดนั้นอะคือส่วนตัวผมไม่ได้ต้องการผู้กำกับที่มีหนังในเครดิตว่าก็ไม่ได้แย่นะ
Thanks. I'm joking, it sucks.
คือส่วนตัวผมยังอยากได้ผู้กำกับคนเดิมจาก Endgame นะ หรือพี่น้องรุสโซ เพราะเขาเคยทำหนังอย่างกัปตันอเมริกา The Winter Soldier หรือ Civil War รวมถึง Avengers Infinity War และ Endgame ส่วน The Gray Man ที่นักวิจารณ์ไม่ชอบกันเท่าไหร่ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบ อย่างเรื่องอื่นมันต้องสร้างเอง รุสโซคงทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่สำหรับหนังมาเวลที่รุสโซทำ แกทำหนังมาเวลสี่เรื่องติด แต่แม่งดันออกมาดีหมดเลย อย่างจอร์จวีดอนเนี่ย ดีแค่ภาคแรก และภาคสองก็อะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ยังโอเคอยู่แหละ
มึงอย่ามาคอมเมนต์มั่วๆนะหน้าพังไอ้สัตว์
คือสำหรับหนังรุสโซมันจะมีความตลกแต่พอดีไม่เละเทะ
เดี๋ยวใจเย็นพี่ชาย งานนี้บอกก่อนกัปตัน ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่รู้สึกเหมือนส่วนตัวนะ
ตัวละครโคตรเยอะ แต่พี่แกเกลี่ยบทโคตรดี คือเขาทำให้บทอย่างโรดี้ที่ก่อนหน้าโคตรจืด แต่ใน Endgame เนี่ยดันมีบทเด่นซะงั้น
ไอ้ตองเนี่ยเหรอ
แต่พูดไปก็เท่านั้นแหละ ไฟกี้แกเลือกแล้วว่ารุสโซจะไม่กลับมา
To be clear, there are no conversations.
Step on stage and announce that you're directing Secret Wars.
No, no, no.
No, we're no, we're not.
No.
I mean, you know, we haven't had conversations with those guys about intensely busy with our own
No.
Got it.
schedule. Uh,
ไม่รู้เพราะเป็นทางรุสโซเองหรือเปล่าที่กำลังยุ่งกับ Netflix หรือแค่ไฟกี้อยากได้คนอื่น เพราะอยากเปลี่ยนแนว สำหรับผู้กำกับชางชิมันก็ไม่ได้แย่ แต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นไง
ไม่เท่านั้น
นายวนซ้ำคำเดิมรู้มะวนซ้ำคำเดิม
คุณอะไรที่พูดวน คุณอะไรที่พูดวน ไม่ต้องเลย
อาณา
แต่ก็ขอให้มันดีแล้วกัน เพราะมาตรฐานหนังอเวนเจอร์แม่งโคตรดี ถึงจะมี drop ๆในช่วง Age of Ultron ก็เถอะ คลิปนี้ก็มาบ่นไปเท่านี้แหละ ขอให้หนังมันดีก็แล้วกัน ใครๆก็อยากดูหนังดีทั้งนั้นแหละ ให้โอกาสเขา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปเลยครับ บ๊ายบาย
Cannot make these movies on your own. There are thousands of people that are responsible for the quality of these films. We're
The one series that, you know, we adored uh, uh, growing up was Secret Wars. It's incredibly ambitious. It would be bigger than Infinity War and Endgame, but it's a massive undertaking. And, uh, you know, those, those two movies were, you know, very, very hard to make. So trying to imagine making another two movies even bigger than those two.
Not connected to it. They've they uh, they uh, have been, I think, very direct about that. I think they were. We love them. They love us. We want to find something to do together. Uh, but it's not this.
I'm smarter. I'm better. I am better.